เปิดชีวิตล่าสุดม้าอรนภาเปิดกรุสมบัติเศรษฐีตั้งแผงขายแบรนด์เนมมือสองรับทรัพย์สุดปัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงเป็นที่สนใจกันอย่างมากซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ม้าอรนภากฤษฎีอดีตพิธีกรชื่อดังได้ชี้แจงหลังอยู่ในเกาหลีและดาราช่องน้อยสีแจ้งความตำรวจเกาหลีเอาผิดดารารุ่นใหญ่มีปัญหากันกลาง ห้างดังเกาหลีหลังชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไปจนไม่พอใจเกิดเหตุกลางห้างดังที่เกาหลีก่อนที่มาจะออกมาอัปเดตว่าตนไม่ได้ตบแค่แตะแตะและเคลียร์กันแล้ว ท่ามกลางดราม่าที่เข้ามาใส่เธออีกครั้งและได้ผันตัวไปทำอาชีพช่างแต่งหน้าให้กับเหล่านางแบบ อีกทั้งยังอาชีพคือค้าขายห่อหมกล่าสุดแม่มาโพสต์อินสตาแกรมแอดมาโอนาป้าภาพสินค้าแบรนด์เนมมือสองส่งตรงจากต่างประเทศ มีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมแว่นตาแบรนด์เข็มขัดเริ่มต้นราคาหลักพันไปจนถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียว พร้อมระบุข้อความว่าของมือสองของดีราคาถูกกว่าร้านมือสองใช้งานน้อยจากเศรษฐีเอาสมบัติมาผลัดกันชมมารับรอง สนใจติดต่อใน inbox หรือเพจแม่ม้ามาแล้วต่อมาก็ได้โพสต์สินค้าต่ออีกว่าของใหม่สดสดร้อนร้อนมาจากต่างประเทศแต่เอสราคาถูกกว่าในร้านมากๆสนใจทัก inbox หรือเข้าไปดูในเพจแม่ม้ามาแล้วห้ามพลาดจริงๆถือว่าเป็นคนดังที่ไม่เก่งทำงานเลยล่ะค่ะ